หน้าร้อนวิธีนี้ง่ายสุดค่ะ ปลูกต้นเตยหอมลงน้ำเอาไปแช่น้ำเลย แช่ทั้งกระถางก็ได้อย่างนี้นะคะ ยิ่งแช่ลงทั้งกระถาง มาดูรากเพียบเลย รากเต็มเลยนะคะ ต้นเตยหอมสดชื่นมาก เราก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันเลย หากระถางเก่าๆที่ไหนที่ไม่รั่ว เอาต้นเตยหอมลงไปแช่เลยค่ะ ให้นอนอาบน้ำแช่น้ำอยู่อย่างนี้แหละ แล้ววางไว้ที่ร่มรำไรนะคะ อย่าไปวางกลางแดด เพราะว่าภาชนะที่ใส่น้ำมันเล็ก ใส่น้ำได้น้อย อุณหภูมิในน้ำสูง ต้นเตยหอมก็จะเน่าได้ค่ะ หากวางที่ร่มรำไร เป็นอย่างนี้ต้นเตยหอมก็แตกกอได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างมีน้ำ ด้านบนได้รับแดดรำไรอย่างนี้นะคะ ต้นเตยหอมก็โตวันโตคืน และใบเตยหอมก็จะไม่มีรอยไหม้นะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน แดดร่มลมตกวันนี้ย่าย่าพามาชมต้นเตยหอมนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูต้นเตยหอมที่ปลูกแช่น้ำไว้นะคะ ว่าเจริญเติบโตดีหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ ต้นเตยหอมต้นนี้แช่อยู่ในไหเล็กนี้ก่อนนะคะ พอเขามีรากเยอะแล้วไหนี้เล็กเกินไปย่าย่าจึงนำเขามาแช่น้ำลงในท่อบ่อค่ะ ท่อบ่อนี้เมื่อก่อนก็ปลูกบัวนะคะ ทีนี้ร่มเพราะมีไม้ใหญ่ขึ้น ทีนี้ไม่อยากย้ายท่อบ่อไปไหนค่ะ เพราะมันหนัก จึงหาพืชอะไรที่อยู่ที่ร่มรำไรได้ ก็ได้คำตอบที่ต้นเตยหอม ก็พอดีต้นเตยหอมที่อยู่ในไห ต้นก็โตขึ้นนะคะ ก็ไม่มีเหมาะกับการอยู่ในไห จึงนำมาใส่ไว้ในท่อบ่อนี้ค่ะ วันนี้จึงมาดึงต้นยกขึ้นมาดูนะคะ ว่าเจริญเติบโตดีอยู่หรือไม่ หรือว่าเฉาตายแล้ว เพราะย่าฟังว่ามีบางคนบอกว่า หากนำเตยหอมปลูกลงในน้ำอย่าให้ส่วนใบแช่ลงไปในน้ำทีแรกเราก็เชื่อนะคะ ว่าคนที่มีประสบการณ์มาก่อนเล่าอะไรให้ฟัง ส่วนมากก็จะเชื่อไว้ก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้พอตัวเองปลูกเองนะคะ ใบก็จมลงไปในน้ำเหมือนกัน แต่ใบในน้ำจะดูไม่สวยนะคะ แต่ใบก็ยังไม่เน่าค่ะ นี้ร่วม2 เดือนแล้วนะคะ แต่สิ่งที่แปลกเกิดขึ้นก็คือเขาจะมีรากเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ สีขาวๆที่ชี้ออกมา นั่นคือรากค่ะ เขาจะมีรากใหม่เพิ่มขึ้น รากเก่าก็ยังคงอยู่ แต่ก็มีรากใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ คือสรุปว่ายังไม่ตายค่ะ ต้นเขาเจริญเติบโตดีค่ะ และทีนี้ในท่อบ่อนี้ย่าก็ใส่ต้นเล็กๆไว้ด้วย ก็มาดึงดูต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆก็ยังไม่ตายเหมือนกัน และก็มีรากเกิดขึ้น รากที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือจะเป็นสีขาว เนี่ยค่ะ รากใหม่ๆก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ คือสรุปว่าใส่น้ำแช่น้ำในท่อบ่อ โดยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ ต้นเตยหอมก็เจริญเติบโตได้ค่ะ ที่จริงย่ารู้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ทำให้เพื่อนๆดู เพราะมีเพื่อนๆ FC บางคนถามมาว่าเพิ่งรู้เหรอ <laughs> บางเรื่องก็รู้แล้วค่ะ แต่ว่าต้องการทำมาให้เพื่อนๆอีกหลายคนที่เพิ่งปลูกเตยหอมนะคะ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในท่อบ่ออีกท่อหนึ่งอยู่ใต้ต้นพุดตูมค่ะ ดอกพุดตูมก็จะร่วงมาทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้ย่าก็ใส่ต้นเตยหอมไว้ 4-5 ต้นค่ะ เวลาเราตัดต้นก็เสียดายนะคะ ก็นำมาใส่โยนโยนไว้ค่ะ คือใส่แบบว่าโยนโยนไว้อะ <laughs> จริงๆ ทีนี้มาดูนะคะว่าเขามีรากเกิดขึ้นไหม มีรากเกิดขึ้นเยอะค่ะ เจอหอย หอยนี้ถ้าเจอต้องเก็บออกไปจากสวนนะคะ เก็บไปปล่อยที่อื่นเลย ไปเก็บไปปล่อยในสวนยางพารานะคะ เพราะหอยไม่กินต้นยางพาราค่ะ อันนี้นะคะ มาดูต้นเตยหอมต่อนะคะ เก็บหอยแล้ว จะมีรากเกิดขึ้นที่ย่าย่านำให้เพื่อนๆดูนะคะ คือต้องการย้ำเน้นว่าไม่ต้องเปลี่ยนน้ำต้นเตยหอมค่ะ ต้นเตยหอมก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เนี่ยน้ำในนี้มีกลิ่นนะคะ เพราะว่ามีดอกพุดแช่ลงไป แต่ต้นเตยหอมก็แตกรากอยู่นะคะกำลังเจริญเติบโต อยู่ที่ร่มรำไรค่ะ ด้านบนเป็นต้นพุดตูมนะคะ ตอนนี้ต้นพุดตูมก็เจริญเติบโตเหมือนกัน เมื่อก่อนก็ยังเป็นต้นเล็กๆ ย่าย่าเคยทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้เขากลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มามีต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยอาศัยพึ่งพิงนะคะ เพราะว่าจะมีไม้ร่มรำไรที่มาแขวนอยู่ตามกิ่งของพุดตูมหลายชนิดเลยค่ะ และที่โคนพุดตูมก็คือเนี่ยค่ะ ท่อบ่อที่ปลูกต้นเตยหอมนะคะ ต้นเตยหอมปลูกโดยการแช่น้ำที่ย่าย่าปลูกเองนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลย แช่น้ำแช่แล้วแช่เลยค่ะ แช่ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ <laughs> มีแต่เติมน้ำนะคะ ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำแต่ไม่ได้ถ่ายน้ำนี้ออกค่ะ แล้วจะมีท่อบ่อว่างอยู่อีกทางนี้หนึ่งท่อนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวหากตัดต้นเตยหอมจากตรงอื่นของบ้าน ก็จะเอามาโยนไว้อีกค่ะ คือจะขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเอง ที่ใช้คำว่าโยนก็คือไม่ต้องพิถีพิถันมากนะคะ ต้นเตยหอมเขาก็พร้อมจะงอกอยู่แล้วค่ะ ทางนี้ก็อีกท่อหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมี3ท่อนะคะ เมื่อก่อนใช้ปลูกบัวค่ะ แต่ตอนนี้ร่มเกินไปจึงย้ายบัวออกนะคะ เพราะถ้าเราย้ายท่อมันจะเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ย้ายบัวดีกว่า วิธีการปลูกต้นเตยหอมโดยแช่น้ำแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกันนะคะ ที่บ้านย่าย่าก็ขอย้ำว่าไม่เปลี่ยนน้ำเลยค่ะคำว่าตลอดชีวิตคือตลอดชีวิตของต้นเตยหอมนะคะ แช่ไว้อย่างนั้นเลยค่ะ แต่เราก็เพิ่มน้ำให้เขา เพราะน้ำมีการระเหยมีการแห้งลงค่ะ ที่กำลังรดน้ำอยู่นี้เป็นต้นเตยหอมที่ปลูกบนดินนะคะ หากปลูกบนดินเราก็ต้องรดน้ำอย่างนี้ค่ะ ต้นเตยหอมเป็นพืชที่ชอบน้ำปลูกแช่น้ำดีกว่าปลูกบนดิน ถ้าสภาพที่บ้านเราพร้อม เป็นพืชที่ให้ทางเลือกกับเรานะคะ เราจะเลือกปลูกบนดินหรือจะเลือกปลูกในน้ำก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย